เขามีของสองแสนห้าหมื่นชิ้น
ครับ
อ่าเขาเขาขายสิบเอ็ด สิบเอ็ดบาทให้ผมอะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้วแล้วผมก็บอกว่าโอเคถ้ามีของผมเอา ไปดูปุ๊บไปไปดูที่สสภ.ดอนเมืองใช่ไหม
ครับ
แล้วก็เออ เขาเอาของที่ดีๆอ่ะมาให้ผมดูอ่ะ
ครับ
มันผมดูแล้วมันโอเค
ครับ
มัน <coughs> ผ่านแล้วผมก็เลยว่าเขาแต่ว่าเออรีบโอนเงินรีบโอนเงินอย่างเนี้ยของอ่ะมันเป็นอย่างนี้ทั้งหมด
ครับ
เออไม่เออไม่ไม่ไม่มีอะไรอะไรที่ไม่เหมือน
ครับ
เขาบอกว่าเป็นยี่ห้อนี้เลย
ครับผม
หลังหลังจากนั้นผมโอนเงินเสร็จปุ๊บผมขอดูของ
รอบแรกโอนไปเท่าไหร่ครับ
เอ่อรอบแรกนี่น่าจะเดี๋ยวดูเวลาสิบอ่าเนี่ยอันนี้หนึ่งแสน หนึ่งแสนโอนโอนให้เสี่ยวกวางเสี่ยวกวางนี่เป็นเพื่อนของพี่เขยผมอะ
ครับ
เขาเขาแนะนำให้ให้ผมไปซื้อ
ครับอ๋อ โอนวันเดียวกันทั้งหมดใช่ไหมครับอ่าฮะอ่าฮะครับ
อ่าใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ต่อเลยครับ แล้วโอนแสนหนึ่งปุ๊บแล้วยังไงต่อ
โอนแสนหนึ่งปุ๊บแล้วก็เสี่ยวเออแล้วก็เสี่ยวกวางให้ไปหาให้ไปหาที่สภเออที่ที่ที่ดอนเมืองเอ่อดอนเมืองนี่ลงผมขอดูของเขาก็บอกว่าเดี๋ยวตำรวจมา
ครับ ครับผม
แล้วเขาพูดมาเออเดี๋ยวตำรวจมาผมก็เอะใจว่าเอ๊ะทำไมกลัวกลัวตำรวจทำไมเออพี่บอกว่ามีอย.มีอะไรทุกอย่างมันจะกลัวกลัวตำรวจทำไม
ครับผม
เออผมผมก็สงสัยเขาบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวไปไปที่อื่น
อืม
แล้วก็ก็ย้ายย้ายที่ไปเรื่อยๆ
ครับ
แล้วก็ย้ายย้ายย้ายที่ไปเรื่อยๆไปถึงปุ๊บผมบอกว่าของนี่ผมไม่เอาละมันตอนเนี้ยมันน่าจะมีปัญหา
ครับ
อันเนี้ยเพื่อนผมส่งมาให้หลายๆแบบอันเนี้ยใช้ไม่ได้ผมบอก มันไม่มีอย.เขาก็เอาเอกสารของของของบริษัทอีกบริษัทหนึ่งว่าอันเนี้ยใบรับรองของบริษัทนะมีอย.
ครับ
เขาเขาบอกเขาอ้างว่าอย่างนี้ใช่ไหม หลังจากนั้นผมก็ <coughs> อารมณ์ขึ้นมาผมก็บอกไม่เอาผมผมไม่เอาคืนให้ผมอย่างเงี้ย เขาก็นั่งผมไปที่เอ่อที่รามอินทรา เขาบอกว่าเดี๋ยวไปถึงตรงนั้นเดี๋ยวจะขายให้คนอื่นมีคนเอาอยู่เดี๋ยวจะเอาเงินคืนให้ ไปถึงตรงนั้นมีคนมาดูเยอะแล้วก็ของที่มัน มันขึ้นราขึ้นเชื้อราอย่างเนี้ยมันเหม็นเน่าอย่างเนี้ยไม่มีใครเอา
ครับ
<coughs> ไม่มีใครเอาหลังจากนั้นผมก็รออยู่ตรงนั้นจนถึงเช้า
อืม
จนถึงเช้าเขาก็บอกว่า เขาก็บอกว่าเออมีคนซื้อละซื้อละอย่างเนี้ย แล้วมันก็มีคนมาดูอยู่แต่ไม่มีใครเอาหลังจากนั้นคนชื่อเสี่ยวกวางคนเนี้ย ก็เอารถกระบะคันนี้กับคนส่งคนที่ขับรถคนเนี้ยก็ไปขายให้คนจีน
ครับ
ไปขายให้คนจีนผมผมก็บอกว่าถ้าไปขายให้เขานะถ้ามีปัญหาอะไรนี่อย่าอย่ามาหาผมเลย เพราะว่าเงินผมอะที่โอนไปผมถ้าคนนี้โอนคืนให้ผมอะผมเอาอยู่ถ้าคนอื่นนี่ผมไม่เอาเดี๋ยวมันจะมีปัญหาผมผมผมไม่เอาแล้วเขาเขาก็บอกว่าเออถ้าไม่เอาว่าเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาไปทำของเขาเองเดี๋ยวเขาเอาเงินมาคืน
ครับ ครับ
ก็หลังจากนั้นได้คืนมาล้านสามกว่าแล้วทีนี้
ตอนแรกโอนไปแสนหนึ่งแล้วแล้วไอ้ที่โอนต่อนี่
อ่าแสนหนึ่งแล้วก็เจ็ดแสน
ทำไมมันเป็นคนละชื่อกันนะครับ
ใช่ใช่ครับคืออันนี้คือเอ่อคนที่แนะนำอ่ะ
อันนี้ไปหาที่ดอนเมือง
เอ่อคนคนที่แนะนำแล้วก็อันนี้ก็คือคนที่เอ่ โรนาลิสก็คือว่าเป็นไอ้เขาเป็นพวกกันอ่ะ
เขามาด้วยกันเหรอ
ใช่เพราะไม่คือของเขากันอ่ะเนี่ยคนนี้คนนี้คนนี้สามคนนี้
เป็นบริษัทเดียวกันเหรอ
อ่าใช่ครับ
โอ้มันไปเกี่ยวกับแมส
แล้วอันนี้อ่ะ
ใช่ครับใช่ครับจินจูครับบริษัทจินจู
คือทั้งสามเอ่อทั้ง
สี่คนอะสี่คนนี้อันนี้อันนี้เป็นคนจีนเป็นคนอย่างผมแหละคนเชียงใหม่
ครับ
อ่าอันนี้โรนาลิสแล้วก็กับบริษัทจินจูนี่อยู่อยู่จังหวัดราชบุรีทำทำพ่อ
อืม
เขาเรียกไทยใหญ่ใช่ไหมครับพี่ใช่ไหมเรียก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 อะไร
พ่อผลไม้ อันไหนอ่ะไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่ชาวเขาชาวเขาชาวเขา
ชาวจีนเลยเหรอ จีน สัญชาติไทยใช่ไหม
ชาวเขาชาวเขาครับไม่
เป็นสัญชาติไทยไหม
<coughs> ไม่ไม่ใช่ครับเป็น สถานะทะเบียน ในเมืองในคูณเก้าสามอ่ะ ครับ
อย่างนี้ผมลงว่าสัญชาติอะไร
<coughs> เล่นเล่นเล่าให้เยอะหน่อยอะไรประมาณนี้ แล้วก็อันนี้มันมี ไม่ใช่
เดี๋ยวก็ไปสัมภาษณ์ข้างนอก เก็บ
มันของ อันนี้อันนี้ยังยังเพราะว่ายังยังโอเคอยู่เพราะเป็นเชื้อราหมดเลย อันเสีย
อืม
กล่องเลยครับ เดี๋ยวเราก็มีปัญหาอีกแล้วก็ผมก็จะไม่ไม่ขายเลย
อืม